ของขวัญชวนคุยวันนี้จะมาคุยกันในเรื่องของ สิบ วิธีง่ายๆค่ะ ที่ทำให้เราฉลาดขึ้น ซึ่งความฉลาดเนี่ยนะคะ มันไม่จำเป็นมาจากการที่เราต้องเรียนอย่างเดียวนะ วันนี้ค่ะก็เลยจะมาแนะนำนะคะ ที่สามารถทำตามได้ในทุกๆวันนะคะ เริ่มแรกนะคะ ข้อหนึ่งค่ะ เรานะคะนำสิ่งที่เราได้เรียนรู้แล้วเนี่ยมาใช้จริง เคยได้ยินไหม input output พอเรา input ข้อมูลออกมาแล้วอะค่ะ ไปเรียนรู้จากอะไรมาก็แล้วแต่ แน่นอนว่าถ้าจะให้มันเกิดผลมีประสิทธิภาพมากที่สุด เราต้องเอาออกมาใช้ หรือส่งต่อให้กับผู้อื่นได้นั่นเองค่ะ ข้อสองนะคะ ลองฟังในสิ่งที่เราไม่อยากฟัง เฮ้ย ทำไมอะ ทำไมจะต้องฟังด้วยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย บางเรื่องมันไม่ได้เป็นเรื่องที่เราอยากจะรู้หรอกนะ แล้วก็เป็นเรื่องที่แบบจากคนที่เราไม่ค่อยอยากจะฟังเขาเลยอะ แต่เชื่อไหม บางครั้งไอ้เรื่องเหล่านั้นน่ะ มันอาจจะทำให้เราได้ข้อคิดอะไรดีๆ บางอย่างที่สามารถเอาไปใช้ได้จริงได้ด้วยนะคะ ข้อสามค่ะ ลองหาอะไรใหม่ๆทำนะคะ อย่ายึดติดกับสิ่งเดิมจนมากเกินไป ออกนอกกรอบมาบ้างค่ะ อย่าคิดแต่ว่าเป็นหัวสี่เหลี่ยมทำได้แค่นี้แหละ จริงๆเรามีความสามารถที่จะพัฒนาศักยภาพของเราได้มากกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะ ข้อสี่นะคะ ฝึกต่อยอดค่ะ ตกผลึกความคิดของตัวเองนะคะ เวลาที่เราฟังหรือดูพอดแคสต์ ฟังพอดแคสต์ ดูคลิปต่างๆนะคะ เราอย่าแค่ดูหรืออ่านแค่นั้น เราหัดที่จะเอามาปรับใช้ เอามาคิดในอีกมุมมองอื่นๆ หรือว่ามาสรุป แรปอัพ ต่อเพื่อให้ได้ใช้ประโยชน์กับสิ่งที่เราฟังที่เราเสพมามากที่สุดนั่นเองค่ะ ข้อห้าค่ะ เรียนรู้จากความผิดพลาดของคนอื่น หลายๆคนเนอะได้ไปฟังนะคะ แบบว่าคนที่พูดให้เราฟังว่าเออเราเขาผิดพลาดจากเรื่องนู้นเรื่องนี้มา เราก็ดูแลแล้วเอามาเป็นประสบการณ์ว่าเฮ้ยถ้าเป็นเราเราจะพยายามหลีกเลี่ยงวิธีนี้เพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดซ้ำๆซากๆอีกนั่นเองนะคะ ข้อที่หกค่ะ เมื่อเจอสิ่งที่น่าสนใจนะคะ พยายามที่จะหาข้อมูลเพิ่มเติม อย่าไปเชื่อในสิ่งนั้นที่แบบที่เขาฟังมาแบบที่เขาเล่ากันมาฟังแบบนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันต้องเป็นแบบนี้แน่ๆจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นมีหลายมุมมองมากกว่าที่คุณคิดก็ได้ อาจจะไปหาข้อมูลเพิ่มไปหาประวัติอื่นเพิ่มหรือว่ารีวิวหรือบทวิจารณ์หรือคอมเมนต์อื่นๆเพิ่มเติมนะคะ เพื่อ support นะคะ ในเรื่องของข้อนั้นๆที่เราคิดว่ามันน่าสนใจนั่นเองนะคะ ข้อที่เจ็ดนะคะ เป็นการนำเรื่องที่เราเนี่ยถนัดนะคะ ไปสอนต่อไปบอกต่อผู้อื่น คล้ายๆกับข้อที่สองนั่นแหละ ก็คือเอา เอ่อ เขาเรียกว่าเอา input อ๋อ ไม่ใช่ข้อที่หนึ่งสิขอโทษทีนะคะ เอาสิ่งที่ได้เรียนรู้มาใช้จริงก็คือ input เสร็จก็เอา output ออกไปต่อเลยนะคะ เอาไปสอน เอาไปบอกนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยจำได้อยู่เสมอไม่ลืมเลือนไปนั่นเองนะคะ ข้อที่แปดค่ะ ออกกำลังกายบ้างนะคะ ขยับร่างกายบ่อยๆนะคะ เพราะมันจะช่วยทำให้มีการพัฒนาสมองเพิ่มออกซิเจนให้สมองนั่นเองนะคะ อย่านั่งอยู่กับที่เฉยๆ อันนี้ข้อนี้ขวัญเองก็ อาจจะต้องเริ่มทำมากขึ้นแล้วค่ะ ต้องออกกำลังกายมากขึ้นนะคะ ช่วงนี้ขอให้ทุกคนนะคะ ลองดูลองทำไปด้วยกันเลยเนาะ ต่อไปค่ะ ข้อที่เก้านะคะ ข้อนี้เชื่อว่าหลายๆคนที่มาฟังคลิปนี้ก็ต้องรู้สึกแล้วก็ต้องเป็นเหมือนกันอยู่แล้ว ก็คืออ่านหนังสือหรือว่าฟังพอดแคสต์ที่มีประโยชน์มีสาระเพิ่มพูนทักษะความคิดให้กับตัวเองนะคะ พอดแคสต์อันนี้ก็เช่นกันค่ะ ก็สามารถที่จะใช้ได้จริงเหมือนกันนะคะ ทำวิธีการให้เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะคะ แล้วก็ข้อที่สิบ ช่วงนี้ขวัญเป็นบ่อยมากๆค่ะ ก็คือถ้าเรามีช่วงเวลาว่างเงียบๆอะ เราฝึกสมาธิค่ะทุกคน ฝึกสมาธิแล้วก็คุยกับตัวเอง อยู่กับตัวเองบ้างนะคะ ไม่จำเป็นว่าโอ้จะต้องอยู่กับเพื่อนตลอดเวลานะ ควรจะมีเวลาอยู่กับตัวเองบ้าง คุยกับตัวเอง ความ ความต้องการของตัวเองที่แท้จริงคืออะไร อะไรแบบนี้นะคะ เราก็จะ ได้ตกผลึกความคิดของตัวเองให้มากขึ้น นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย สิบข้อนี้นะคะ มันจะเป็นตัวหนึ่งนะที่ช่วยให้เราเนี่ย เขาเรียกว่ามีความฉลาดนะมากขึ้นนะคะ มีความเก่งมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับดีๆนะคะ ขอบคุณข้อมูลจาก Mission to the Moon ด้วยนะคะ ที่ให้เรามาเล่าให้ทุกคนฟังกันในวันนี้ค่ะ